เอาต่อเนื่องกันอีกสักหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
ทางด้านหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็มีความมั่นใจค่ะว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากการประชุม APEC ค่ะ นายสมชายสิ้นมานะคะรองประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ว่าพันนีค่ะว่าจากการประชุม APEC ครั้งนี้นะคะคาดว่านักท่องเที่ยวในกลุ่มของประเทศยุโรปเนี่ยจะมีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยเพิ่มมากขึ้นประมาณ 6-7 หมื่นคนค่ะแน่นอนว่าทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยเราจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งโดยเน้นการท่องเที่ยวแบบ BCG นะคะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นการท่องเที่ยวเชิงอาหารการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตชุมชนแล้วก็การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสามารถจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีขึ้นรายได้เนี่ยค่ะพี่เบาเกลี้ยงไม่ต่ำว่า 40,000 ล้านกันเลยค่ะ
ครับในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายนะครับมีความพร้อมในการรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวนะครับรวมทั้งเป็นเจ้าบ้านที่ดีในเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางและสุขอนามัยดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความสุขและก็มั่นใจในความปลอดภัยเราไปฟังเสียงของคุณสมใจสิ้นมารองประธานหอการค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ที่นักท่องเที่ยวมองเราเนี่ยครับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยหนึ่งเรามีการวางแผนในเรื่องของสุขอนามัยนะครับ สอง เรามีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายและสิ่งที่สำคัญก็คือเราเนี่ยร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการต้อนรับ นักท่องเที่ยวเนี่ยทุกภูมิภาคนะครับเราไม่มีในเรื่องของการกีดกันการท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับณตอนนี้เนี่ยพอเป็นตอนช่วงปลายปีเนี่ยก็เป็นรอยต่อนะครับในช่วงของฤดูตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมจากหลายๆส่วนนะครับที่ในส่วนของการกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็ส่วนของททท.แล้วก็ส่วนของจังหวัดเนี่ย ก็ในเรื่องของ เรื่องความปลอดภัยนะครับปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางปลอดภัยในเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็ทำความเข้าใจกับแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะครับในเรื่องของการดูแลนะครับดูแลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยให้มีความสุข
นะครับ เรื่องของ APEC นะ
ค่ะ